มุมมองความรักแล้วกันวัยรุ่นกับวาเลนไทน์
โอเคค่ะ ได้ค่ะ พี่อ้อยว่าวันวาเลนไทน์อ่ะพอถึงวัยหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันอาจจะแบบรู้สึกเฉยๆกับมันเรื่อยๆ ยิ่งในวัยนี้ปูนนี้แล้วนะคะ แต่ว่าวัยรุ่นวาเลนไทน์มันจะเป็นวันวัดคุณค่าตัวเองพี่อ้อยรู้สึกแบบนั้นนะ หลายคนมักจะวัดว่าว้ายวาเลนไทน์ปีนี้ตายละคุณค่าของฉัน ฉันยังไม่มีแฟนเลย ซึ่งพี่อ้อยจะบอกว่าคุณค่าของเราอยู่ที่เรานะคะ ไม่ได้อยู่ที่เขาจะเลือกหรือไม่เลือก ถ้ามันเป็นไปได้นะ พี่อ้อยอยากให้หลายๆคนมองว่าวันวาเลนไทน์คือวันแห่งความรัก และไม่ใช่แปลว่าเป็นแฟนอย่างเดียว มันอาจจะวันแห่งความรักตัวเองก็ได้นะคะ เพราะในวันนี้ถ้าเกิดเราฟังปัญหาความรักหลายๆครั้ง เราจะค้นพบอย่างหนึ่งว่า เวลาปัญหาความรักที่มันเกิดขึ้นจากคนอื่นๆ เราจะพูดเสมอว่าทำไมเขาทำแบบนี้คะพี่ ทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะคะพี่ สิ่งที่น้องลืมถามว่า แล้วทำไมน้องรักเขาล่ะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นขอให้วันวาเลนไทน์คือวันแห่งความรักตัวเองให้แข็งแกร่ง พี่อ้อยพูดบ่อยๆนะคะ ถ้ารักเขาทำให้เราเจ็บอะรักตัวเองแล้วน้องจะรอดนะนะคะ ขอให้เป็นวันแห่งความรักตัวเองด้วย
อืม
ค่ะ
พอเราแบบว่าให้คำปรึกษาความรักกันเยอะอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรา มันคิดมันมันต้องมันมีคนมาขอแนะนำเยอะไหมพี่กับเรื่องความรัก
เยอะ เยอะมากค่ะ เพราะอย่างที่บอก Club Friday ก็ สิบหก ปีแล้วเนาะ แล้ววันนี้มันก็จะต่อยอดไปเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว มาไปเป็น Club Friday Show อะค่ะ พี่ยังยืนยันและภูมิใจเสมอในอาชีพเล็กๆ อย่างพี่อ้อยที่เป็นดีเจคนนึงอะค่ะ คือคนบนโลกเนี้ยเชื่อเถอะตอบปัญหาความรักได้หมดแหละ ถ้าไม่ใช่เรื่องตัวเรานะคะ พี่อ้อยอยากให้มี อยากให้มีเนี่ยเสียงฉุกเฉินมาอีกแล้วค่ะ <laughs> เวลาฉุกเฉินเรื่องหัวใจอ่ะ ทุกคนจะต้องหายาแรงก่อนไง หาพี่อ้อยพี่ฉอด แต่จะบอกว่าในที่สุดแล้วนะคะ ทุกที่มีพี่อ้อยพี่ฉอด เช่นเพื่อน หรือแม้กระทั่งทุกที่มีพี่อ้อยพี่ฉอดประจำบ้าน คือพ่อแม่ แต่อยู่ที่เราอ่ะเลือกจะปรึกษาท่านหรือเปล่าเท่านั้นเอง สิ่งที่พี่อ้อยให้คำปรึกษา พี่จะค่อนข้างตกใจกับคำว่ากูรูความรักเสมอ พี่ไม่ใช่กูรูค่ะ ความรักมันไม่มีสูตรหรอก แต่พี่พร้อมฟังเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่พร้อมจะรับฟัง พี่ถือว่าคนนั้นคือกูรูความรักส่วนหนึ่ง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ฟัง พี่ยังพูดคำนี้และยืนยันคำนี้เสมอไปค่ะ เรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลง วันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องเศร้า วันหนึ่งมันจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง พี่ว่าทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้เคยมีเรื่องเศร้าที่หนักมากในวันนั้น แต่พอน้องผ่านวันเวลา น้องอาจจะขำก็ได้ว่า พี่ดูดีทำไมวันนั้นหนูพังขนาดนั้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นทุกคนมีคำตอบในความรักของตัวเอง แค่โทรหาพี่อ้อยพี่ฉอด เพราะบางทีอยากได้คำปลอบเฉยๆก็มีค่ะ
อะไรคนมองว่าความรักเหมือนกับว่าเป็นวันหนึ่งที่วันเสียตัว
เพราะเราไปสร้างค่านิยมบางอย่างนะคะ คำว่าค่านิยมบางอย่าง บางทีเรายอมให้คนที่เรา เรารักวัดใจ แต่เราไม่เคยวัดใจเขาเลย เรามักจะได้ยินประโยคแบบนี้ค่ะ เอ้ย ถ้ารักจริงก็ต้องยอมให้มีอะไรด้วยดิ เดี๋ยวนี่ ทำไมน้องไม่ถามว่า ถ้ารักฉันจริงทำไมเรื่องแค่นี้รอไม่ได้อะ เออ อีกหน่อยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เราแต่งงานกันไปนะคะ น้องก็ยังต้องใช้ชีวิตไปอีกนาน พูดกันหยาบๆ คือเรื่องแบบนั้นยังมีกันอีกให้จนเบื่อเลยค่ะ ทำไมต้องมีวันนี้ ทำไมต้องเป็นวันนี้ และถ้าคนคนหนึ่งรอไม่ได้ พี่ให้มองก่อนเลยว่าความจริงใจอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่าในที่สุดอะค่ะ คนเราเนอะอะไรก็ตามให้เขาไปง่าย เวลาเขาสูญไปเขาจะไม่เสียดายเท่าไหร่ค่ะน้องๆ
อืมเขารู้สึกไงว่าเวลาบางทีคบมานานๆแล้วแต่ ก็ต้องเลิกกันไป
ไม่แปลกค่ะ ความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก ต่อให้แต่งงานน่ะนึกหรอกว่าไม่เลิก ใช่ป่ะคะ มีบางคู่แต่งงานกันมาสิบปียี่สิบปี ใครจะรู้ว่าปีที่ยี่สิบเอ็ดเลิก เพราะความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก เลยสอนให้เรารู้ว่าเราควรทำทุกวันอย่างดีและเต็มที่ที่สุด ถ้าข้างหน้าไม่ได้รักกันเท่าวันนี้ อย่างน้อยเราจะยังอยู่ในความทรงจำที่ดีของกันและกันค่ะ
อืมสุดท้ายแล้วค่ะการวางตัวนิดหนึ่งค่ะวาเลนไทน์
การอะไรนะ
วาเลนไทน์ต้องแบบว่าดูแลตัวเองไงเพื่อแบบอ่าให้ความรักอยู่ไปได้
ค่ะ อย่ามัวแต่รักคนอื่นค่ะ รักตัวเอง กอดตัวเองแน่นๆ และอย่าลืมนะคะ เราคือความรักของพ่อแม่ เราคือหัวใจพ่อแม่ เพราะฉะนั้นวันวาเลนไทน์ อย่ามัวแต่แบบ <tsk> หนูจะไปแฮปปี้วาเลนไทน์ใครดีคะ หนูจะต้องไปกินข้าวกับใครคะ คนที่รักเราตั้งแต่วันที่เราเกิดรออยู่ที่บ้าน ไม่แน่นะ วันนี้วาเลนไทน์ถ้าไม่รู้จะไปฉลองกับใคร หันไปมองคนที่รักเราที่สุด แล้วหนูแล้วหนูจะรู้ว่าวันวาเลนไทน์มันมีคุณค่ามากกว่าการรอกุหลาบจากใครสักคน
อืม
ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ